สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหนีโควิด ไปเที่ยวสระบุรี ดีหรือเปล่า
อร่อยไหมครับ ใช้ได้เลยครับผม เฮ้ย ตั้งแต่ ครับไปเลยครับ
ครับผม ตอนนี้ขณะนี้เวลา 7:30 นนะครับ เรากำลังจะออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครสู่จังหวัดสระบุรีนะครับไป ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ ว่าจังหวัดสระบุรีมีดีอะไรนะครับผมเดี๋ยวติดตามรับชมกันครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่แรกของเรานะครับ บ้านโคบานครับสถานีกาแฟนะครับผมที่ก็จะมีชุดเสื้อผ้าการเครื่องแต่งกายนะครับ เกี่ยวกับแนวสไตล์คาวบอยครับผมเพราะว่าเจ้าของที่เนี่ยเขาชอบแล้วก็เก็บสะสม มุมถ่ายรูปก็อย่างที่เห็นครับมีเยอะแยะมากมายครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในร้านนะครับ ก็มานั่งทานอาหารของทานเล่นเนี่ยของว่างนะครับผมก็จะมีพวกกาแฟวันนี้เราสั่งเป็นนมสดก่อนเลยครับ
กับน้ำผึ้งมะนาวครับผม
ครับผมก็อันนี้จะเป็น ขนมปังปิ้งนะครับเนยน้ำตาลนะครับอ่ะลองชิมดูครับปู นะครับอร่อยไหมครับผมรสชาติเป็นไงบ้าง
หวานนุ่มกรอบ
หมายถึงขนมปังกรอบครับ
ครับ
ร้านเนี่ยครับผมก็จะเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารวันเดียวปิดแค่วันอังคารวันเดียวเลย แล้วก็เปิดเวลา 9 โมงถึง 3 ทุ่มครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันกับเจ้าของร้านนะครับสถานีกาแฟบ้านโคบานนะครับผมครับสอบถามนิดนึงนะครับคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อป้าเงาะ
โอเคครับงั้นป้าเงาะรบกวนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับที่มาของที่นี่ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็คงเริ่มมาจากน้องชายนะคะน้องชายเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนเป็นชอบในสไตล์นี้อยู่แล้วนะคะเขาก็เลยเหมือนว่าอยากจะสร้างเมืองสักเมืองหนึ่งเป็นเมืองเล็กๆมีกาแฟมีอาหารมีที่พัก ทำมาด้วยความชอบแล้วก็เริ่มเก็บสะสม
อยากจะให้มีข้อความอะไรถึงคนดูให้เชิญชวนให้ทุกคนมาเยี่ยมเยียนที่นี่
ถ้าชอบรสกาแฟเข้มข้นนะคะชอบสไตล์ก็มาเยี่ยมเยียนมาถ่ายรูปมาแวะอุดหนุนกันค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณมากมาก
ก็จบไปแล้วนะครับกับที่แรกของเราเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับที่ไร่องุ่นสิริวัฒน์ครับผม
ไปครับผมไปครับ
ไปกัน ไป
ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับตอนแรกที่เราทำ research กันไปเราไม่ได้ตั้งใจจะมาที่นี่แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับผมก็คือไร่องุ่นสิริวัฒน์ที่เราตั้งใจตอนแรกครับวันนี้ปิดให้บริการนะครับไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมเราก็เลยต้องย้ายกันมาที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับผมซึ่งน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนี่ยก็เป็นน้ำตกที่ชื่อดังมากๆแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับผมเพราะว่า เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยต้องคุ้นชื่อแล้วก็เคยได้ยินเกี่ยวกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยมาอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างพวกเราก็เคยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแล้วช่วงที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยที่สวยที่สุดนะครับคือช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนเมษายนครับที่นิยมมาที่สุดเนี่ยคือช่วงเมษายนครับที่เป็นหน้าร้อนครับผม
ครับผมก็ถือว่าหน้าร้อนนี่ก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นอากาศก็ถามว่าร้อนไหมก็นิดหน่อยครับตามสไตล์ประเทศไทยนะครับผม
และยังมีจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับที่สำหรับให้คนที่อยากใกล้ชิดธรรมชาติได้มาพักผ่อนกันได้ครับที่นี่ครับผม
ใช่ครับสาย adventure ห้ามพลาดเลยนะครับที่นี่ครับผมแต่ก่อนอื่นครับก่อนที่จะเข้าไปก็เราต้องใส่แมสกันก่อนใช่ไหมครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับเราต้องอย่าลืม social distancing ครับการ์ดห้ามตกครับผมอ่ะครับผมเดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันเลยครับผมไปเลยครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตถอดแมสก่อนนะครับผมเพื่อความคมชัดของเสียงแต่ว่าแถวนี้ไม่มีคนอื่นนะเราก็ปลอดภัยไว้ก่อนโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงข้างในบริเวณของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยกันแล้วนะครับผม
ก็น้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับอันนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นที่1นะครับผมให้เล่นน้ำได้เฉพาะที่ที่เขากำหนดนะครับผมก็บรรยากาศก็ร่มรื่นมากเลยครับแล้วก็ มีวิวให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับผม
จะสังเกตนะฟังจากเสียงเป็นเสียงธรรมชาติเลยนะครับผมบริเวณนี้ก็จะเป็นน้ำตกทั้งหมดเลยนะครับผมเสียงนี้ก็เป็นเสียงแมลงนะครับแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติในแถบนี้นะครับผมแล้วก็เสียงของน้ำเนี่ยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นมากเลยครับโดยเฉพาะคนกรุงเทพอย่างพวกเราที่หนีออกมาความวุ่นวายในเมืองกรุงครับออกมาสัมผัสธรรมชาติเนี่ย มันทำให้ รู้สึกเหมือนว่าทำให้เรารู้สึกดีและรู้สึกผ่อนคลายได้พักผ่อนจริงๆนะครับผม
มีอะไรพูดอีกไหมไม่มี
จบแล้วนะ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ครับสำหรับค่าเข้านะครับของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยผู้ใหญ่ 20 บาทนะครับแล้วก็เด็ก 10 บาทครับผมแต่ยกเว้นค่าบริการสำหรับผู้สูงอายุเกิน 60 ปีนะครับแล้วก็เด็กที่อายุต่ำกว่า 3 ปีครับผม ส่วนค่าจอดรถนะครับรถจักรยานฟรีมอเตอร์ไซค์เสีย 20 บาทนะครับแล้วก็รถยนต์4ล้อ 30 บาทครับผม
ครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาชมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าค่าเข้านี่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เข้ามาข้างในเจอแต่ความสวยงามนะครับทำให้เราได้เพลิดเพลินไปกับความสวยงามของธรรมชาตินะครับผมนี่แหละครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ลอล่าคาเฟ่นะครับ ก็เป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟนะครับ ที่บรรยากาศสวยงามครับผมมีมุมมากมายเอาไว้ให้ถ่ายรูปเดี๋ยวเราพาไปชมข้างในกันครับตามผมมาเลยครับ
นี่นะครับ ร้านเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยสไตล์ยุโรปนะครับ ออกแนวสร้างกับด้วยความโรแมนติกนะครับท่ามกลางบรรยากาศของจังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นขุนเขาภูเขาล้อมรอบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับผมนี่ครับ
และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งของทางร้านนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นหุ่นโชว์หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเปิดมาดูนะ นี่ครับ อันนี้ก็เปิดได้นะครับ
แต่ว่าบางท่านถ้ามาทีหลังอาจจะไม่เจอหุ่นตัวนี้นะครับ เพราะว่าต้องส่งกลับกรุงเทพครับผม แต่เนี้ยถ้าเป็นหุ่นจริงอ่ะต้องตบแล้วไปเก็บ เดี๋ยวลองดูนะครับ เจ็บไหมครับ ไม่เจ็บ นอกจากนี้ร้านนี้ยังมีอะไรดีครับผม
ร้านนี้นะครับก็ยังเป็นร้านอาหารแล้วก็มีกาแฟนะครับ แล้วก็ยังเป็นบาร์ในยามค่ำคืนอีกนะครับ สวยงามมากนะครับที่นี่ผมชอบมาก
ครับ ครับผม
ครับ
แล้วก็ นอกจากนี้ยังมีไฮไลท์เกี่ยวกับเรื่องของการชมพระอาทิตย์ตกด้วย แต่ว่าวันนี้เสียดายที่พวกเรามีแผนที่จะเดินทางไปกันในที่ต่อไป ก็เลยไม่ได้อยู่ชมพระอาทิตย์ตกที่นี่นะครับ แต่ว่าถ้าใครมาแล้วมีโอกาสที่จะได้ชมพระอาทิตย์ตกที่นี่ มาดูไฮไลท์ของเขาเถอะครับ สวยงามไม่แพ้ที่อื่นแน่นอน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาพบกับพี่ที่ร้านลอล่าคาเฟ่บาร์แอนด์รีสอร์ทนะคะ แล้วก็จะมาถามพี่เลยค่ะว่าร้านนี้เปิดกี่โมงค่ะ ค่ะร้านเราให้บริการตอน 10 โมงเช้านะคะ แต่ลูกค้าที่มาก่อนคือบาร์กาแฟเปิดแล้วนะคะ9โมงครึ่งส่วนอาหารจะเป็น 10 โมงลูกค้าสามารถมานั่งทานอาหารแล้วก็เครื่องดื่มได้ที่ร้าน ปกติคนมาเยอะไหมคะ ก็จะเยอะช่วงนักขัตฤกษ์กับเสาร์อาทิตย์นะคะวันธรรมดาจะคนค่อนข้างโอเคค่ะไม่เยอะมากแล้วก็ไม่น้อยมาก แนะนำให้มาช่วงตอนเย็นค่ะพระอาทิตย์ตกจะสวยมาก เป็นสถานที่ที่ signature ของสถานที่ก็คือพระอาทิตย์ตกอยู่ข้างหลังภูเขา
ครับผมตอนนี้ก็คือทั้งหมดนี่คืออาหารของลอล่าบาร์แอนด์รีสอร์ทนะครับผมที่เราเพิ่งมาถึงกันเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาลองชิมอาหารให้ดูว่ามันอร่อยขนาดไหนนะครับ นี่คืออาหารทั้งหมดครับ ราคาก็ปกติครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ อร่อยไหมครับ
จะได้ไหมครับผม
ส่วนเมนูอาหารเนี่ยมีหลากหลายมากมายครับไม่ว่าเป็นสปาเกตตี้เป็นปลากระพงทอดปลาใช่ไหมครับแล้วมีอันนี้คืออันนี้เขาเรียกอะไรครับ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับผมอันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลานะครับอาหารก็มีหลากหลายครับผมประมาณนี้ครับ
ต่อไปเราจะไปที่อุทยานโป่งก้อนเส้านะครับ
ครับไปเลยครับ
ไปกันครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงเจ็ดคดโป่งก้อนเส้านะครับ เป็นสถานที่สุดท้ายของพวกเราในวันนี้นะครับผม ครับ เป็นยังไงบ้างครับ สถานที่นี้มีไฮไลท์สำคัญอะไรบ้าง
ก็ที่นี่นะครับอุทยานโป่งเก้าเส้านะครับผมก็จะเปิดให้บริการเวลา 8 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับผมอุทยานโป่งเก้าเส้าเนี่ยถูกแยกออกมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับเพื่อให้ความสะดวกในการดูแลนักท่องเที่ยวและเป็นจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ระบบเชิงนิเวศครับผม
ครับและนอกจากนี้นะครับที่อุทยานแห่งนี้เนี่ยก็ยังมีที่พักมากมายนะครับเป็นทั้งแบบโฮมสเตย์แล้วก็เป็นจุดกางเต็นท์นะครับผมกิจกรรมที่คนมักมาทำแถวนี้เนี่ยก็คือการปั่นจักรยานรอบอ่างเก็บน้ำแล้วก็ถ้ามาในช่วงของฤดูฝนเนี่ยก็จะสามารถเดินชมธรรมชาติในป่าได้ด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ก็ที่เรามากันเนี่ยอากาศร่มรื่นสบายดีมากครับเหมือนได้สูดหายใจเข้าเอาอากาศธรรมชาติเข้าไปในปอดเรานะครับผมครับก็บรรยากาศดีมากครับเป็นที่ที่ชอบมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศต่อๆไปกันเลยดีกว่า ไปครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราเดินลงมาจากจุดที่เราอยู่สักครู่นี้นะครับ ก็เดินมาแป๊บนึงก็จะเจอ ทางนี้เป็นแบบโฮมสเตย์เอาไว้เป็นพักนะครับ ที่พักของแบบนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ที่นี่แล้วก็มีร้านสวัสดิการอยู่ทางนู้น
นะครับเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอะไรครับครู
เป็นส่วนของจุดกางเต็นท์ครับข้างๆอ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ
อันนี้เป็นทางเดินเข้านะครับ ก็จะที่นี่ก็จะเน้นความเรียบง่ายครับผม แล้วก็สังเกตว่าเดี๋ยวเราจะแสดงให้เห็นว่ามันจะมีผู้คนที่มากางเต็นท์เนี่ยไม่มากนะครับ ให้ความรู้สึกถึง privacy ความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็บรรยากาศที่รู้สึกเหมือนได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติจริงๆครับผม
กฎระเบียบของการกางเต็นท์ที่เนี่ยก็จะมีอยู่ไม่มากนะครับ คือว่าไม่ได้เคร่งครัดอะไรมาก แต่ว่าก็ตามสมควรครับเป็นมารยาทที่ควรจะทำในทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้ามเข้าออกหลัง4 ทุ่มหรือว่าห้ามส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะครับ แล้วก็เรื่องของการรักษาความสะอาดด้วยเช่นกันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปของเรากันแล้วนะครับผมก็การเดินทางของเราก็ผ่านมาด้วยดีครับเป็นทริปที่สนุกมากๆเลยไม่มีอุปสรรคอะไรทำให้เราเพลิดเพลินไปกับการหนีมาชมธรรมชาติในวันนี้นะครับผมก่อนอื่นเราต้องตอบคำถาม ที่เราถามไว้ตอนต้นคลิปก่อนว่าอะไรครับผม
หนีโควิดเที่ยวสระบุรีดีหรือเปล่า
ครับผมก็ตามนั้นแหละครับ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อคำพูดของเรานะครับ อย่าเพิ่งตัดสินจังหวัดสระบุรีจากคลิปนี้ อยากให้ทุกคนเชิญทุกคนลองมาเที่ยวสระบุรีกันสักครั้ง มาสัมผัสถึงธรรมชาติที่นี่ แล้วก็มาดูว่ามันดีจริงอย่างที่พวกเราพูดหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ